สวัสดีค่ะมาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะกระแสบอนมาแรงนะคะกระแสบอนมาแรงน่าจะ ไม่มีใครเท่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะนะ จาก3สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจาก Facebook ก็ดีจากช่อง YouTube ก็ดีนะคะ ที่เขาได้นำประวัติของ เจ้ากรุงไกเซอร์ว่าเป็นบอนบ้านๆมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ก็ทำให้ตอนนี้เจ้ากรุงไกเซอร์เราก็เป็นที่นิยมติดอันดับเลยนะคะติดอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ นะคะเจ้ากรุงไกเซอร์นี่ประวัติก็คือ รัชกาลที่5เป็นคนนำมานะคะจากประเทศเดนมาร์กนะคะ นะเจ้ารัชกาลที่5นำมานะคะให้รู้ไว้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้กระแสบอนเจ้ากรุงไกเซอร์ก็จึงมาแรงนะคะ ล่าสุดนะคะกระถางสวยๆเนี่ยมีผู้ประมูล 30,000เลยนะคะเพื่อนๆเนาะเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ย นะ ราคาทุบสถิติเลยนะคะตอนนี้เจ้ากรุงไกเซอร์เรา กำลังมาแรงนะคะ กระแสบอนที่ดังคงไม่มีใคร เท่า นะคะเจ้ากรุงไกเซอร์เรา นะคะ มาแรงเลยนะคะเพื่อนๆนะจากประวัติที่รัชกาลที่5เป็นผู้นำมาจากประเทศเดนมาร์ก จากบอนบ้านๆตอนนี้กลายเป็นบอนที่ แนวหน้านะคะทุบสถิติ ราคาก็เริ่มสูงนะคะ นะราคาก็เริ่มสูง นี่เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะแล้วก็จะคู่กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ รัชกาลที่5นำมาเหมือนกัน รัชกาลที่5นำมานะคะ แล้วก็ ตั้งชื่อ เพื่อระลึกถึงเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ กษัตริย์ แห่งเดนมาร์กนะคะ ตัวนี้คือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ตัวนี้คือเจ้ากรุง ไกเซอร์นะคะสองตัวนี้ ตอนนี้เริ่มหากันแล้วนะคะเพื่อนๆนะ จากบอนบ้านๆนะคะ แทบไม่มีใครรู้จักตอนนี้ ถือว่ามาอยู่แนวหน้าเลยนะคะเพื่อนๆ ใครได้ไว้ครอบครองถือว่าเป็นบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่เลยนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ สวยนะคะ สวยทุกต้นเลยนะคะ ใบสวย การดูแลก็ไม่ยากนะคะ เขาเป็นบอนที่เลี้ยงง่าย ไม่ยุ่งยากไม่มากเรื่องนะคะ สำหรับเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ พอโตเต็มที่เขาก็จะ งอกนะคะ อันนี้ตอนเล็กๆนะคะ สีสวยไหมคะ สีแจ่มมากเลย ตอนนี้เขายังเด็กนะคะ ก็จะกัดสีตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่ใบออกมาเขาก็กัดสีเลยนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ แตกหน่อง่ายนะคะ เขาจะแตกหน่อง่าย จะกัดสีตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะคะ ต้องคอยเอาไม้นะคะเพื่อนๆเอาไม้ปักแล้วก็ คอยเอา ปอฟางรัดไว้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะหักนะคะ เรียกว่ามาแรงแซงโค้งเลยนะคะตอนนี้ แพงสุดๆเลยเริ่มปั่นราคากันอีกแล้วนะคะราคาบอน เริ่มสูงอีกแล้วนะคะเจ้ากรุงไกเซอร์ อันนี้ก็เริ่มเดี๋ยวมาดูสิใบเด็กๆมาดูใบเด็กๆก่อน เห็นไหมคะเริ่มกัดสีละ ตอนเล็กๆเขาก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะเริ่มจะแตกหน่ออีกแล้ว จะให้ดูเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ หน้าตาแบบนี้ตอนนี้กำลังแพงเลยนะคะทุบสถิติเลย เห็นข่าวบอกว่ากระถางละ 30,000 ก็ยังขายได้นะคะตอนนี้นะ แพงมากเลยนะคะ ต้นใบนี้สวยมากเลย ใบเด็กๆนะคะ ใบเด็กๆเขาสวยมากเลย กระแสบอนมาแรงที่สุดในช่วงนี้นะคะ ใบนี้ก็สวยนะคะ กระดูกจะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆกระดูกของเขา นี่คือกระดูกนะคะและนี่คือใบ ใบจะมีสีเขียวแต้มด้วยสีขาวนะคะ กระดูกของเขาสวยมากเลย นี่อีกใบหนึ่งใบเล็กๆใบเด็กๆใบเด็กๆจะสีสดมากเลยนะคะเพื่อนๆใบเด็กๆของเขา ก่อนนี้ได้ใบใหม่มาอีก3ใบ